ครับ มื้อนี้มาล้างถ้วยครับ มื้อนี้จะวิธีการล้างถ้วยง่ายๆครับ กลางแจ้งครับ บ่แม่นครัวสวยงามครับ <laughs> ครัวบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็วิธีการล้างถ้วยก็คือ เอาถ้วยมารวมกันแล้วแม่นบ่ ต้อง อ่า ก่อนสิเอามารวมนี่เราต้องเทเศษอาหารออกก่อนครับ เศษอาหารคือจั่งจั่งซี้ เทออกนะครับ เราสิล้างนำกันสามน้ำครับ อันนี้ก็พวกเศษอาหารนะครับ เขี่ยเศษลง เราก็จะ ไม่มีเศษอาหารแล้วเราก็จะ อันนี้น้ำเป็น เป็นน้ำซันไลต์ครับ น้ำซันไลต์ที่เราก็เตรียมไว้ครับ กะละมังสามใบ เป็นล้างด้วยน้ำเปล่าสามน้ำเนาะ จริงอะการล้างจานทุกมื้อนี้ก็ช่วยกันเฮ็ดได้ครับอยู่ในบ้าน บ่ บ่เกี่ยวกับเป็นเพศหญิงเพศชาย เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ ที่จะต้องไปเฮ็ดงานครับ มีเวลาก็เฮ็ดช่วยกันครับ เพลิดเพลินได้เนาะ บ่แม่นว่าการล้างจานให้ปล่อยเป็นหน้าที่ผู้ใดผู้หนึ่ง ลางเทื่อเห็นแม่นั่งล้างอยู่ก็อิโตนเพิ่น สิมาล้างช่วยเพิ่น เพิ่นก็บอกว่ายามเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าบ่ต้องล้างดอกแม่สิเฮ็ดดอกว่าซั้น อันนี้เพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นไปสวน ก็เลยหลอยเฮ็ด จริงเฮ็ด เฮ็ดมันก็เฮ็ดได้ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ไปไสบ่ได้ครับอยู่บ้าน Work from home นะครับ Work from home อยู่บ้าน พอทำได้ก็ทำครับ ตื่นแต่ มันก็ตื่น ตื่นไม่ได้ตื่นแต่เช้ามาก เพราะว่าเราไม่มีงานประจำอยู่แล้วนะครับ อยู่บ้านเราก็แบ่งเบาภาระ มันก็หลายครับ อยู่ อยู่กันหลายคน อยู่กันหลายคนเวลาล้างจานก็จะเยอะหน่อยนะครับ ในแต่ละ อันนี้เป็นมื้อเย็นนะ ถ้าเป็นมื้อเย็นก็จะตกมามื้อเช้าเราถึงได้ล้างนะครับ เยอะ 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 เศษอาหารแล้วก็ไปให้ไก่ เรามีเล้าไก่อยู่หลังบ้านนะครับ เราก็เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ มีเล้าไก่อยู่หลังบ้าน เราก็มาให้เก็บให้ไก่ทานได้ กินได้ เป็นอาหารไก่ได้ครับ โอ้โฮ เยอะอยู่เหมือนกัน เมื่อวานเมนูเนื้อย่างครับ ก็เลยถ้วยจานหลายแหน่ เมนูใดเราง่ายง่ายเราก็ถ้วยจานเราก็สิบ่หลายแต่ละมื้อ อื้อฮือ เปิดโรงเรียนก็เดือนมิถุนาครับ เหลืออีกตั้งครึ่งเดือน ช่วงอยู่บ้านก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้านไปครับ มีอะไรทำก็ทำไปแก้เซ็งนะครับ นอนหลายก็เมื่อยครับ นอนวันหลายก็เมื่อย เออ ต้องหากิจกรรมเฮ็ดครับ ล้างถ้วยล้างจานแหน่ เฮ็ดกับข้าวให้พ่อให้แม่กินแหน่ ทำความสะอาดบ้านแหน่ แล้วก็เล่น TikTok แหน่ครับ โอเค นี่ล่ะครับล้างง่ายง่ายต่อไปเราก็ล้างน้ำเปล่าเท่านั้นครับ เนาะ ถ้วยจาน อันนี้ก็เป็นกิจกรรมให้ทุกคนสามารถเฮ็ดได้ เด็กเล็ก ผู้ใหญ่ ผู้โต เฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ เวลานั้นอยู่บ้าน เพราะมันเป็นชีวิตประจำวันที่เราจะต้องเฮ็ดช่วยกันนะครับ อยู่บ้านล้างถ้วยล้างจาน อย่าให้เป็นภาระผู้ใดผู้หนึ่งเด้อครับเด้อ